สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วกับนายอรอนแมนสุดหล่อวันนี้เราจะมารีวิว Cardfigh Vanguard ชุด ซี พี สิบสาม นะครับ เรามาดูกันเลย โอ้ยแกะยากเกิน
โอเค
มีข้างๆด้วย มีข้างๆด้วย
อ๋อ
ตอนนี้ทุกคนลุ้นตอนตอนนี้ทุก
ตาดูให้ดี
ให้
คนลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ
นี่ครับนี่แถม promo ของ Dimension Police นะครับ มาซองแรก
ทำอะไรได้ในเวอร์ชันอ่ะเก่งไหม
Dimension ก็ตัวนี้สามารถเติม soul ได้นะครับแล้วก็จะบวกเอฟเฟกต์ให้
มาเดี๋ยวผมแกะให้
van ด้วย ซองแรกออกนี่ใบแรกเป็น
ทำไมใกล้หน่อยฮะ
Link Joker
นะ Knight of Entropy
Dimension โอ้ พี จี Dimension ว้า เทท่าไดครับ ตัวนี้ลุกตัวนี้ stand ได้นะครับเก่งมาก
แยกแขนเลยแยกแขนเลย
เก่งมากนะของ Aqua Force อ่าเป็น Aqua Force Aqua Force นี่โอ้เอทิก
ทีม
เอ็กตีมครับ
อืม
สุดยอด ตรงนี้เขาสามารถ ถ้าตีเช็คเช็คเจอสัตว์เทวะแล้วลุกทั้ง โอ้โหย เดชาริเวอร์ครับลดพลังก็ต่อสู้หมื่นหนึ่ง
เครียดเลยนะ โดนไป
ต่อไปนี่เครียดเลย อ่าเดชาริเวอร์เป็น เอส พี ครับ มาอีกแล้ว
อืม นี่ครับ นี่ครับ มองนี่เลย
อ่า ต่อไปต่อไป
เอ้ย เจอ Colony Maker ด้วย
นี่ อ่าอันนี้เป็นของนุบัตธรรมะครับ ตัวนี้จะ เขาสามารถ break ride แล้ว bind การ์ดบนมือคู่ต่อสู้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเป็นตัวป่วนอีกตัว เลยนะ อ่าโอ้โห เอส พี ออกมาอีกแล้วครับ เป็นคราวนี้เป็นไนท์มิดครับ ของแกนโบที่จะพอ break ride แล้วจะขุดสุสานขึ้นมาได้ อ่า พี จี อ่าเทท่าได้ใบที่สองยอด
โอเคไม่ทันแล้ว
อ่า เอามาแล้วครับ ทีเด็ดครับ Star Vader
อ่าไม่ธรรมดาลอง
Chaos Breaker ตัวนี้
โอ้โห
skill สุดเกรียนเลย
เดี๋ยวเราจะมาบอกคุณสมบัติตอนท้ายนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
บอกเลยได้ไหม <laughs> อยากบอก
บอกเลยดีกว่าบอกเลย
เขาอ่า
ตัวไหนโหดบอกเลย
โหตัวนี้ Active Buster ลุกได้ครับ ตัวนี้ลุกได้แล้วก็สามารถตีถ้า combo ดีตีได้ถึงแปดครั้งนะครับ เล่นกับ break ride ของชุดเก่าสุดยอดมาก
โอเค ลองบอกคุณสมบัติ หน้ากล่องหน่อย
ตัวตัวนี้ตัวหน้ากล่องนะครับเขาเบเกอร์ข้อ สุดยอดครับ ตัวนี้บอกว่า soul blast เมื่อ soul blast Star Vader หนึ่งใบ เมื่อคู่ต่อสู้กำลังจะ unlock เราจะ retire มันทิ้งไปเลย แล้วเราจะได้จั่วหนึ่งใบด้วย
อ่า
อีก skill ก็คือ counter blast หนึ่งเลือกทิ้ง Star Star Vader หนึ่งใบบนมือ ล็อกฟรีๆเลือกล็อกชี้หน้าล็อกได้เลยครับหนึ่งตัว
ไม่ธรรมดานั่นเนี่ย
รายกาด นี่แต่โอ้โหทีเด็ดเหมือนกัน อ่า ตัว break ride ของ clan เกตเนเจอร์ แล้วก็ break ride ของ โอ้โห break ride มาคู่เลย อันนี้ break ride ของ Dimension Police นะครับ break ride แล้วลบพลังชาวบ้านเขา
เมื่อกี้ที่หยิบไปวางไว้ที่หยิบไปวางไว้ที่คว่ำหน้าไว้ตรงนี้
อ้าว กระเด็นกระเด็น
โอเค
อ่าสองสอง
ครบไหมครบไหมโอเค
สองสอง
อ่าอ๋อนี่
มาดูกันเลย
เอส พี อีกใบครับอยู่นี่ครับ เป็นของแกนบู
อ่า
โคคิวทัส reverse ตัวนี้ก็ล็อกเพื่อนแล้วก็โม่สามใบขุดศพครับ อ่า epic reverse มาอีกตัวแล้วครับ ลุก stand แปดตัว ถ้าทำถ้าทำได้อะโดนตีหัวแหกแน่นอน <laughs> อ่า มาอ่าของแองเจิลมาแล้วครับ ทีเด็ดครับ reverse ตัวนี้ reverse แล้วเล่นกับ damage ครับ ส่งคู่ต่อสู้ลง ส่งคู่ต่อสู้ลง damage แล้ว damage ออก
ขึ้นสวรรค์นั่นเอง
โอ้โห สงสัยจะได้จัดโนวาแล้วครับ มาสามตัวแล้ว
คาออสครบสี่แล้วจ้า
อ่า เป็นแองเจิลพิเทอร์ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เออพีทลิงลิงลิง
อ่านุวัฒมะครับ แล้วก็โคคิทัส reverse
เยี่ยม อย่าไปลงนู้นดิ
อ่าอ่าไดยูชะ reverse ครับมาอีกตัวแล้ว
ริชาอินุโคคิวทัส
โอ้หลังๆ โอ้ย extreme ครับ
ไอตีมเหรอ
แล้วก็ เรลพา reverse ตัวนี้บอกว่าถ้าล็อก rear guard หนึ่งใบแล้วปั๊มพลังให้เพื่อนสองใบครับ ถ้าเกิดล็อกสามปั๊มให้เพื่อนสองตัวขึ้นหมื่นสองตีไม่ต้อง boost เลย สุดยอดมาก อ่า
เอสพี ว่ะ
break ride ของนูบัทามานะครับ
ที่เป็นแลสองสุดท้าย
ซองสุดท้ายครับ โอ้ไนมิด แล้วก็
ออริจินซีโร่
เอาซิโร่ครับ
โอเค มีตัวไหนพิเศษพิเศษบ้างไหมครับ
ตัวพิเศษเลยครับเบเกอร์นะครับ
เขาเบรก
แล้วแคนหนึ่งได้กี่ตัวเนี่ยลองนับนับดูเอาคร่าวๆดูสิ
ลองนับดูซิ แคนหนึ่ง
ประมาณประมาณ
อ่า
ประมาณ
แคนอะไรได้กี่ใบ
แคนอะไรได้กี่ใบบ้าง อันนี้แคนอะไรฮะ
อันนี้โนวากาเปอร์นะครับ
ประมาณกี่ใบโดยประมาณเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก็บเป็นสถิติหน่อย
สิบเอ็ดใบ ต่อไปที่อัลฟาฟอร์สอัลฟาฟอร์สมาน้อยเหมือนกันหนึ่งสองอัลฟาฟอร์สมาแค่หกใบนะครับ แต่ว่าได้เทท่าได้มาสองใบถือว่า ถือว่าเยี่ยมไปเลย ลิงก์มีลิงก์
ลิงก์อะไรมั่ง
หนึ่งสองสามแหมซองนี้
มีตัวไหนเก่งๆแบบเจ๋งๆมีก็บอกด้วยนะ
ซอง ตัวนี้แบบแหมดวงไม่ดีมากเลยครับ ได้มาแค่ใบเดียวนะครับบล็อกนี้
คาออสเบเกอร์
บล็อกเมื่อกี้ได้สามใช่ไหม
มีอ๋อบล็อกอันนี้ได้สามสุดยอดไปเลย
อ๋อบางทีก็หนึ่งบางทีก็สามเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้แต่ได้สามใบ
โอ้โหเสร็จ
อืม
อันนี้ Dimension ครับ break ride มากันลืมเลย แล้วไดยูชา reverse มา มาสามตัวนะครับ มี เอส พี ด้วยหนึ่งตัว นึกว่าธรรมะโอนอ่ามีมีหลงนิดหน่อย
อืม
อ่ามีเกนเนเจอร์กับอ่าเอ็กซิวเตอร์สตรีมหลงไปหน่อย นี่เกนเนเจอร์อ่ะไม่เป็นไรหลงมานิดเดียว นี่เบรกไลท์เล่นได้เลยนะครับ อ๋อเหลือขาด trigger นึกว่านึกว่าธรรมะขาด
เมื่อ
trigger นิดแหมเสียดายยังเล่นไม่ได้ นี่แกนบูใครมีของเก่านี่เล่นได้เลยนะครับเบรกไลท์มากันลืมเลยนี่
อื้อหือโหด
เมื่อกี้เมื่อกี้คนข้างหลังเขาพูดว่าเฮ้ยครบแล้วว่ะครบแล้วสองบล็อกครบแล้ว
อ๋อสองบล็อกครบเลย
<laughs> สองบล็อกครบแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าจะออกมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห นี่ break ride มาสองแล้วก็ reverse มาสองตัว คู่กันสนั่นคู่กันสนั่นวงการแน่นอน แล้วก็ Angel Feather อันนี้ใครมีชุดเก่าเอาไปเสริมตีตีมันเลยครับ
โกงมากเลยครับนี่ตีแรงขึ้น
ต่อไปซี พี
สับ damage ไวขึ้น
โอเค อ่ะก็ผ่านกันไปนะครับกับ
โอเค
ซี พี สิบสาม เดี๋ยวคราวหน้า เราจะมาต่อกันที่แคนแคนบูเตอร์ศูนย์สองซึ่งเป็นการ์ดญี่ปุ่น แล้วพบกันใหม่คราวหน้า คราวนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บายบายไอรอนแมนสุดหล่อ